เช้าวันที่สอง หลังจากรับประทานอาหารเช้า เราออกเดินทางแต่เช้าตรู่ ลัดเลาะไปตามล่องน้ำ saween ผ่านจุดที่สร้างเขื่อนเวยจี สัญลักษณ์ที่เห็นคือข้อความ No Dam แสดงถึงการต่อต้านการสร้างเขื่อนเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าโดยคนไทย ต่อจากนั้นเรามุ่งหน้าต่อไปยังหมู่บ้านสกอท่า สัมผัสแรกที่เข้ามาในสายตาก็คือความไม่แน่ใจว่า เราจะขึ้นฝั่งได้หรือไม่
แดนของ ประเทศไทยแล้วก็ประเทศพม่า ซึ่ง ทางพม่าก็จะล่องเรือมาแล้วก็สินค้ามาลงตรงนี้ เราก็ถ่ายสินค้าแล้วก็ล่อง กลับเข้าไปในประเทศไทย
ผู้กองแดงส่งผู้ประสานงานนานาชาติประจำเรือไปเจรจา ผลปรากฏว่าขึ้นฝั่งเยี่ยมชมตลาดมืดฝั่งเมียนมาได้ เราเข้าเยี่ยมชมวิถีชีวิตและซื้อสินค้าเมียนมาจากหมู่บ้านนี้ และก็ไม่วายถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึก
ราวๆบ่าย 3 โมงเราเริ่มเดินทางกันต่อ และแวะชมบึงมรกตตามความเชื่อเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ชื่นชมสองฝากฝั่งได้ระยะหนึ่ง ธรรมชาติร่างกายของมนุษย์ย่อมเป็นธรรมดาเมื่อนำเข้าก็ต้องนำออก เราแวะพักเพื่อบรรเทาทุกข์หาดทรายสวยโขดหินงามตา หลากหลาย แล้วในที่สุดเราก็ถึงที่พักแรมคืนที่2วันที่ 11 พฤษภาคม ณ หน่วยพิทักษ์ป่าชั่วคราวผาแดง ก่อนรับประทานอาหารเย็น พวกเราตั้งวงเสวนาถอดบทเรียนและแนวทางการพิทักษ์ฟื้นฟูบริหารจัดการลุ่มน้ำสาขาที่ไหลลงสู่ saween จากการเสวนาสรุปได้ว่าเครือข่ายกลุ่มองค์กรลุ่มน้ำสาขา 17 สาขา จะทำการประชุมวางแผนบริหารจัดการลุ่มน้ำเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ โดยมีคุณมนพยะเขียว กรรมการลุ่มน้ำ saween ผู้เข้มแข็งจากจังหวัดตาก จะเป็นแกนประสานท้องถิ่นเป็นเจ้าภาพร่วมจัดประชุมและขับเคลื่อนงานการบริหารจัดการลุ่มน้ำ saween
ผมมีพรรคพวก ใครมาเป็นรัฐบาลแล้วก็ไปพูดให้ พวกนักการเมืองระดับชาติฟังว่า เรื่องน้ำเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ในอนาคต พวกเราต้องก่อตั้งให้เป็นรูปธรรมหรือเป็นนามธรรมว่า ให้ดีที่สุด
อืม
เราทำเล็กๆจากคณะกรรมการ17สาขา
ครับ
ลุ่มน้ำ saween ใช่ไหม
ครับ
ที่เราไปแตกย่อยก่อน
ใช่
ทำให้ดีก่อน
ครับ
แล้วขยับขึ้นมา
ขยับขึ้น
แล้วก็เข้าไปหารือกับพวกผู้ใหญ่ใน กระทรวงทบวงกรมใช่ไหม
ครับ
อย่างท่านนี่ เป็นผอ.อย่างพวกผมพวกท้องถิ่นเล็กๆอ่ะมันกล้าพูด ผม ไม่สนแล้วเพราะว่าเราจะทำเพื่อแผ่นดินเรา ทำ17สาขาน้ำนะข้าราชการทั้งหมด สาขาละ10 กว่าคนเนี่ย เรา ผมขอพึ่งผอ.ด้านวิชาการ
และนี่เป็นบรรยากาศอาหารค่ำวันที่ 11 พฤษภาคม ณ หน่วยพิทักษ์ป่าชั่วคราวผาแดง